สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
หนี้เยอะหนี้น้อยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาอยู่ว่ามีปัญญาคืนไหมต่างหาก ในแง่ของรัฐบาลแล้วก็คือเศรษฐกิจที่เติบโตเป็นความสุขของนักธุรกิจและประชาชน ก็คือสิ่งที่เบาใจของรัฐบาลนะครับ Global Minimum Tax เขาก็กำหนดแล้ว OECD ว่าทุกคนที่ทำค้าขายเนี่ยอย่างน้อยต้องรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ ต่อเจ้าของประเทศ ต่อสิ่งที่คุณเกิดมาควรจะ 15% ถ้าลดแล้วมันน้อยแล้วทำไงล่ะ
นี่อีช้อย มึงรู้หรือยังทำไมเหรอ รัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศในงานสัมมนางานหนึ่งบอกว่ากำลังให้กระทรวงการคลังเตรียมจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีแวต สำหรับ ประชาชนโดยทั่วไปอะมึง เป็นยังไงล่ะมึงอีช้อย เป็นยังไงล่ะมึงอีช้อย มึงได้เงินหมื่นมาแต่มันไปจัดเก็บภาษีมึงเป็นยังไงล่ะมึงอีช้อย เป็นยังไงล่ะปัญญาของรัฐมนตรีคลังประเทศไทยเป็นยังไงล่ะและปัญญาของนายกรัฐมนตรีประเทศมึงเป็นยังไงล่ะอีช้อย โดนกันหมดทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็นควายหรือไม่ว่าจะเป็นวัวจ้ะ โอเคนะอีช้อยกูบอกมึงเท่านี้แหละ และประกาศไปแล้วด้วยค่ะ ปัจจุบันให้ทางกระทรวงการคลังไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการสำรวจความคิดเห็น และการจะไปจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีแวตเพื่อที่จะไปเอาภาษีจากประชาชนไปสนับสนุนนโยบายรัฐบาลจากพวกมึง เป็นยังไงล่ะมึงอัดยายซื้อขนมยาย เอาเงินไปแจกมึง แต่ว่าขึ้นภาษีสินค้ามึง ชิบหายแล้วมึงรัฐบาล
การเตรียมขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่ม จาก 7% เป็น 10% หรือ 15% ของรัฐบาล นางแพทองธารชินวัตรถือว่าเป็นการซ้ำเติม พี่น้องประชาชนทั่วไป เป็นการโยนภาระ เพิ่มภาระทางค่าใช้จ่าย ให้กับพี่น้องประชาชนในยามที่วิกฤตเศรษฐกิจกำลังเกิดขึ้น นางแพทองธารและรัฐบาลเพื่อไทยไม่เลือกเก็บภาษีเพิ่มภาษีของเจ้าสัวนายทุนคนรวยแต่กลับจะ รีดเลือดจากปูเก็บภาษีจากพี่น้องประชาชนทั่วไป การเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มจาก 7% เป็น 10% จะทำให้ราคาสินค้าทุกชนิดทุกประเภทที่จำหน่ายในประเทศไทย มีราคาสูงขึ้นอีก 3% หรือถ้าเพิ่มจาก 7% เป็น 15% ราคาก็จะสูงขึ้นอีก 8% 8% นี้หรือ 3% นี้ที่เพิ่มขึ้นก็คือการโยนภาระ ให้พี่น้องประชาชนจ่าย ภาษีจ่ายเงินแพงขึ้นนั่นเอง นี่แหละครับการคิดใหญ่ทำเป็น ไม่รู้ว่าควรจะเก็บภาษี จากที่ไหน มีแต่จ้องจะ รีดเลือดจากปูรีดเลือดจากคนจน